เธอเธอลงมาแล้วมัน มันก็ลงลงไม่ได้ลง
ครับ
อืมแค่นั้นเอง
เพราะมันไม่มีน้ำเติมแล้วนะครับติดปัญหาที่เดียวคือเป็นตัว
พวกนี้เนี่ยแถวนี้ก็เริ่มพอมาแล้วก็เริ่มไปช้าละ กุงตำบลด่านเออข้ามไปฝั่งโน้น
ครับ ก็ อันนี้เราเราเราทำไปแล้วสามหลังครับ ก็โดยความ เอื้อเฟื้อจากภาคเอกชนนะครับ ซึ่ง ก็ ถ้าหากว่าท่านใดประสงค์ที่จะร่วมบรรเทาความเดือดร้อน บรรเทาความทุกข์ยากของพี่น้องในยามสถานการณ์ที่ยากลำบากแบบนี้นะครับ ก็ ท่านได้แจ้งความประสงค์มาที่สำนักงานแรงงานจังหวัดได้เลยนะครับ เรามีทีมงานที่พร้อมจะ support เต็มที่ครับท่านครับ
ก็เขาทำข้าวกล่องแจกพี่น้องเราที่ได้รับผลกระทบนี่วันหนึ่ง แปดพัน กล่อง กระจายทั้งราศีกันทรมทั้งในเมืองเนาะ ดังนั้นถ้าใครประสงค์จะบริจาคช่วยเหลือนะครับในเรื่องอาหารการกินของพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยเนี่ย ก็สามารถไปบริจาคที่ได้เกาะกลางน้ำเลยนะครับก็ที่มูลนิธิเขาเลยนะครับเขาทำงานกันอย่างเข้มแข็งมากนะครับก็ตั้งใจช่วยเหลือ พี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษอย่างดี
มูลนิธิอะไรนะครับท่านครับ
มูลนิธิเพชรเกษม
อ๋อครับ
อืม
เขาเขามาช่วยตั้งแต่เริ่มแรกเลยฮะ
เนาะ มามาตั้งแต่แรกเลยนะครับแล้วก็
ครับ
มา ผลิตอาหารนะครับให้กับ ตั้งโรงครัวอยู่ที่เกาะกลางน้ำเลยนะครับมีกำลังคนมีอะไรต่างๆทั้งอุปกรณ์ต่างๆครบถ้วนหมดนะครับ ก็วันหนึ่ง แปดพัน กล่องนะครับในการที่จะลำเลียงแจกจ่ายให้กับ ผู้ประสบภัยได้ได้รับประทานนะครับ